สวยมาก
นี่ ฉันว่าคุณไม่เหมาะกับชุดนี้หรอกนะคะ
ทำไมอะคะ อ๋อ หรือเป็นเพราะว่าฉันพิการ พิการแล้วใส่ชุดแต่งงานไม่ได้เหรอคะ
งั้นเหรอคะ
ฉันกำลังจะแต่งงานค่ะ ฉันขอชุดเจ้าสาวที่ดีที่สุด แพงที่สุด แล้วก็เลิศที่สุดด้วยนะคะ
งั้นคุณก็มาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่สวยที่สุด แล้วก็แพงที่สุดในร้านแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวฉันเอาไปให้ที่ห้องลองนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเอาไปเองได้
อย่างคุณเนี่ยนะคะ เอาไปเองได้
ค่ะ
คุณพลอย คุณพลอย คุณพลอยสวัสดีค่ะ
ขอชุดที่สวยที่สุด แล้วก็แพงที่สุดค่ะ
ตายแล้วคุณน้องพลอยคะคุณน้องพลอยมาช้าไปนิดเดียวเองค่ะ ชุดนั้นเนี่ยเพิ่งมีคนเอาไปลองเมื่อกี้นี่เองค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชุดร้านคุณพี่เนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่ พลอยต้องการชุดนั้น
เออ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณพี่อ่ะจะไปลองดูให้นะคะ แต่คุณพี่ไม่รับปากนะคะว่าจะได้ไหมอ่ะ
นี่ ยอดฟอลพลอยเยอะแค่ไหนพี่ก็รู้ ถ้าพี่ไม่อยากตกงาน ไปเอาชุดนั้นมาให้พลอยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ค่ะ น้องพลอย ขอโทษนะคะ ฉันมาเอาชุดคืน
ได้ไงอะคะ ฉันยังไม่ได้ลองชุดเลยนะคะ
ฉันว่าคุณไม่เหมาะหรอกค่ะ
ดูได้ไงคะว่าฉันไม่เหมาะ ฉันยังไม่ได้ลองใส่เลยอะ
แค่ฉันดูด้วยตาเปล่าฉันก็เห็นแล้วค่ะ ว่ามันไม่เหมาะ แต่คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันให้น้องฝึกงานเนี่ยมาช่วยดูชุดใหม่ให้ พาซี่ พาซี่
ค่ะคุณไอซ์
ช่วยเลือกชุดให้ลูกค้าใหม่หน่อยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เด็กฝึกงานฉันเนี่ยเลือกชุดที่สวยกว่านี้ให้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณไอซ์ พัตซี่ควรเลือกชุดแบบไหนให้ลูกค้าดีคะ
ชุดไหนเลือกเลือกไปเถอะ ไม่ต้องเลือกมาก
งั้น รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวพัตซี่ไปเลือกชุดให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
โห ฉันว่าชุดเนี้ยเหมาะกับคุณมากเลยนะคะ
ฉันไม่ค่อยชอบชุดนี้เท่าไหร่อะค่ะ รู้สึกว่ามันโป๊ไปหน่อย ขอลองชุดเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะ
คุณคะ แต่ฉันว่าชุดนี้ก็เหมาะกับคุณดีนะคะ
แต่ฉันเห็นชุดนั้นก่อนนะคะ และฉันก็มาก่อนด้วยอะ ฉันขอลองชุดนั้นค่ะ และฉันรู้นะคะว่าคุณคิดจะทำอะไรอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยมีร้านชุดแต่งงานมาแนะนำนะคะ บอกก่อนเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ชุดสวยๆเพียบเลยค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ ทำไมไม่ระมัดระวังเลยอะทำชุดของทั้งร้านขาดเนี่ย
ฉันระวังแล้วนะคะ ฉันมั่นใจค่ะว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะ คุณพัดคะ คุณพัดคุณเห็นใช่ไหมคะ
ไม่รู้แหละ คุณทำชุดของทางร้านขาด คุณต้องซื้อชดใช้ ส่วนพัดเนี่ยเขาเป็นแค่เด็กฝึกงาน เขาไม่รู้วิธีการรับมือกับลูกค้าหรอกค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ พลอยขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะน้องพลอย
ก็เด็กฝึกงานที่นี่สิคะ บังคับให้พลอยซื้อชุด ทั้งที่ยังไม่ถูกใจ
แต่คุณพลอยทำชุดขาดนะคะ ทำชุดของทางร้านเราขาด ก็ต้องรับผิดชอบสิคะ
นี่ ที่นี่ได้อบรมเด็กฝึกงานบ้างไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยได้มีโอกาสมาลองชุดที่ร้าน
น้องพลอยคะคุณพี่ขอโทษนะคะ ขอโทษแทนเด็กฝึกงานด้วยค่ะ ที่ทำนิสัยกิริยามารยาทไม่ดีกับน้องพลอยอะ เอาเป็นว่าชุดที่น้องพลอยจะซื้อเนี่ย ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ คุณพี่ให้ฟรี
ผู้จัดการคะ แต่นี่เป็นกฎของทางร้านไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวฉันจะหักเงินค่าชุดจากเงินเดือนเธอแทน
ขอโทษนะคะ แล้วทำไมฉันถึงต้องซื้อชุดล่ะคะ อีกอย่างเนี่ย คุณพัดเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะทำไมต้องลงโทษเขาด้วย หรือว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติล่ะคะ
ฉันไม่สนใจคุณหรอกนะคะ ฉันสนใจแค่น้องพลอย เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แค่น้องพลอยไลฟ์สดครั้งเดียวเนี่ย ร้านฉันก็โด่งดังไปทั่วประเทศแล้ว คนอย่างคุณ ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ เชิญออกไปได้แล้วค่ะ เกะกะสายตา พี่ขอโทษนะคะน้องพลอย
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะ
คุณไอซ์ครับทำไมข่าวถึงออกไปแบบนั้น คุณรู้ไหมว่าร้านของผมเสียหายมากแค่ไหน เนี่ยบอกนะครับ ว่าคุณเลือกปฏิบัติกับคนพิการ
สวัสดีค่ะคุณอติ คุณอติพูดเรื่องอะไรคะที่ฉันไม่เข้าใจค่ะ
งั้นคุณก็ดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ ดังไปทั่วประเทศแล้ว
ดิฉันได้ไปลองชุดแต่งงานที่ร้านหนึ่งมาค่ะ แต่ได้รับการบริการที่ไม่เป็นธรรม ต้องขอบคุณคุณพัดมากเลยนะคะ ที่ทำให้มุกได้เห็นความจริงทั้งหมด คุณพัดเป็นพนักงานที่ดีมากเลยค่ะ
คุณยายคนนี้นี่นะ
คุณไม่ต้องโทษใครครับ คุณโทษตัวเองนั่นแหละ ต่อจากนี้ไป ผมจะให้คุณพัด ดูแลร้านนี้ทั้งหมด ยืนเสนอหน้าอยู่ทำไมครับ เชิญ
ขอบคุณนะคะคุณอาติ
ไม่เป็นไรครับ คุณทำดีมาก
พัดค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
มุกนี่ เจ้านายผมเองอะ
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ มุกนึกว่าพัดอยู่คนเดียวอ่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับหัวหน้าที่ต้องทำให้เจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เป็นไรครับ แต่ผมว่า ภรรยาของคุณก็เซ็กซี่ดีนะครับ
<laughs> งั้น เรามาคุยเรื่องเพิ่มเงินเดือนดีกว่านะครับ
ไอ้เรื่องเพิ่มเงินเดือนเนี่ย ผมคิดมาตอนที่ผมขับรถมาหาคุณพัฒน์แล้วนะครับ ผมคิดว่า ผมจะปฏิเสธคุณพัฒน์ครับ แต่พอผมมาเห็นภรรยาของคุณแล้วเนี่ย เราน่าจะมีข้อตกลงกันใหม่
หัวหน้าอยากได้ภรรยาผมเหรอครับ
ถ้าคุณพัฒน์ยอมตกลง ผมจะเพิ่มตำแหน่งให้คุณพัฒน์
งั้นผมตกลงครับ
ผมล้อเล่นครับ
ผมก็ล้อเล่นเหมือนกันครับ
ผมว่าภรรยาของคุณพัฒน์เนี่ยก็เซ็กซี่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ย น่าจะได้เงินดีแน่นอน ผมเห็นผู้หญิงหลายคนถ่ายรูปลงเว็บเยอะเลยนะครับ รายได้ถล่มทลายเลยแหละ ส่วนเรื่องเพิ่มเงินเดือนให้คุณพัฒน์เนี่ย ผมขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่ออฟฟิศนะครับ
ครับหัวหน้า ถ่ายรูปเซ็กซี่ลงโซเชียลงั้นเหรอ ได้เงินเยอะ <laughs> ความคิดนี้ไม่เลวแฮะ
พัด มุกตกใจหมดเลย
มุกรู้ป่ะ ช่วงนี้มุกดูเซ็กซี่มากเลยนะ พัดขอ ถ่ายรูปเก็บไว้ดูหน่อยได้ป่ะ
มุกว่าไม่ดีมั้ง
นะมุกนะ นิดเดียวเอง เก็บไปดูคนเดียว
ก็ได้ค่ะ
มุก ทำหน้าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยสิ มองกล้องด้วย โอเค ยิ้มด้วยยิ้ม
ไม้ซะด้วย ฮัลโหลค่ะที่รัก ของขวัญที่รักซื้อให้มุกเนี่ย มุกชอบมากเลยนะ เซ็กซี่มากเลยอะขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุณใส่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมนะครับที่รัก ผมสั่งของขวัญให้คุณอีกนะ เดี๋ยวจะมีพัสดุไปส่งนะครับ
จริงเหรอคะ ทำไมวันนี้ที่รักใจดีจังเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ รีบกลับมานะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
คุณนภัสวรรณนะครับ
ค่ะ
คุณมุก คุณมุกจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าผมจะเจอคุณตัวจริงอ่ะ ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ ผมเป็น FC คุณนะครับ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ ฉันไม่เข้าใจค่ะ ขอพัสดุด้วยค่ะ
คือ ผมชอบคุณมากเลยนะคุณมุก คุณโพสต์รูปเซ็กซี่ลงในแอปนั้น ในแอปนั้นคุณดังมากเลยนะครับ ขอโทษทีครับ คือผมรู้ว่าคุณต้องการความเป็นส่วนตัว
ค่ะ ขอพัสดุค่ะ
รบกวนเซ็นชื่อผู้รับด้วยครับ
คนสมัยนี้นี่มันอะไรกัน โรคจิตเยอะชะมัดเลย เดี๋ยวนะ ลงรูปในแอปงั้นเหรอ แอปอะไร เฮ้ย นี่มันรูปฉันนี่ ไปอยู่ในนี้ได้ไงอะ
ที่รัก ผมกลับมาแล้วนะครับ อ้าวแล้ว นี่คุณยังไม่ใส่ชุดถ่ายรูปให้ผมอีกเหรอ
พัดเอารูปมุกลงเว็บงั้นเหรอ
มุกใจเย็นก่อนนะ
พัดจะให้มุกใจเย็นได้ไงอะ นี่มันรูปมุกนะ มันเป็นร่างกายมุก พัดไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้รู้ปะ
ทำไมพัดจะไม่มีสิทธิ์อ่ะ ก็มุกเป็นภรรยาของพัดไง ร่างกายของมุกเนี่ย ก็ต้องเป็นของพัดด้วยสิคะ
แต่มุกอายไงพัด
มุก รูปพวกนี้มันก็เห็นหน้ามุกแค่นิดเดียวอ่ะ อีกอย่าง รูปพวกนี้ก็ทำเงินให้เรามหาศาลเลยนะ มุกไม่อยากจะมีเงินเพื่อไปเที่ยวกันเหรอคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
ไม่ มุกไม่ใช่ของเล่นของพัดนะ
มุกอย่าเรื่องมากได้ปะ รีบไปใส่ชุดพวกนี้แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ผมได้ละผมจะเอาไปขายในแอป มุก เฮ้ย สวัสดีครับหัวหน้า พอดีว่าผมจะมาคุยเรื่องเพิ่มเงินเดือนนะครับ แต่ถ้าหัวหน้าไม่เพิ่มเงินเดือนให้ผมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมก็จะลาออก เพราะตอนนี้ ผมมีธุรกิจของผมอยู่นะ
ถึงคุณพัฒไม่ลาออกด้วยตัวเอง ทางบริษัทของเราก็จะไล่คุณพัฒออกครับ ผมว่าคุณพัฒน่าจะยังไม่เห็นรูปนี้สินะครับ
เฮ้ย ผมชื่อพัด ผมหลอกภรรยาตัวเองให้แต่งตัวเซ็กซี่ เพื่อถ่ายรูปจะเอารูปไปขาย หัวหน้าครับ คือว่าผม
เชิญคุณพัฒเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมได้แล้วครับ
มุก มุก นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย คุณเอารูปผมไปโพสต์ลงโซเชียลจนผมต้องโดนไล่ออกจากงาน คุณรู้ไหมว่าผมต้องอายคนทั้งบริษัทแค่ไหนอะ
แล้วทำไมมุกจะไม่มีสิทธิ์อ่ะ ก็พัดเป็นสามีของมุกไม่ใช่หรอ มุกก็ต้องมีสิทธิ์ในตัวพัดสิ
นี่คุณคิดจะเอาคืนผมเหรอ ได้ แล้วคุณต้องเสียใจ
พัดนั่นแหละที่ต้องเสียใจ เพราะว่ามุกจะฟ้องหย่า แล้วก็จะฟ้องด้วยที่พัดเอารูปของมุกไปเผยแพร่ต่อสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มุกเก็บของไว้ให้พัดละ แล้วใส่หัวออกจากบ้านมุกได้ละ
เออ เรียกมาง้อทีหลังกันแล้วกัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมุก ผมเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทกันและกันนะครับทำเกี่ยวกับชุดชั้นใน อยากได้คุณมุกมาเป็นพรีเซนเตอร์ คุณมุกสนใจไหมครับ
พรีเซนเตอร์ชุดชั้นในเหรอคะ ได้ค่ะตกลงค่ะ
ค่ะสุดหล่
สวัสดีครับคนสวย
เอ๊ะคุณแต่งตัวแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คนแถวนี้สินะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะคะ
ผมมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวสัก2-3 วัน เดี๋ยวก็กลับแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครับคนสวย เอาเป็นว่าผมขอเบอร์คุณไว้ เผื่อไว้ว่า จะติดต่อ
ได้สิคะ
เงินหายไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย จอดรถ
แถวนี้เขาห้ามจอดครับ
กูบอกให้จอดไง
ปืนปืนปืนมันมีปืนด้วยอะ
กูบอกให้จอดไง จอดรถ ไปนั่งข้างหลัง
ค่ะ
เร็วดิ
ค่ะค่ะ
ใครเอาเงินกูไป กูถามว่าใครเอาเงินกูไป นี่ นี่ไง ส่งกระเป๋ามา
ฉันไม่ได้เอาไปฉันไม่ได้เอาไป
นี่ ไหนบอกไม่เอาไปไง นี่
ฉันไม่ได้เอาไป
เอามานี่ ปล่อย มีใครในนี้เอาเงินกูไปอีก สารภาพมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะ
สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าใครเอาเงินกูไป ถ้าไม่บอก พวกมึงซวยกันทั้งคันแน่ อะไรวะ นี่ พวกมึงฟังให้ดีนะ ถ้าตำรวจขึ้นมา ให้ทำตัวปกติเข้าไว้ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมมีเรื่องต้องตรวจสอบนิดหน่อย
ได้เลยครับคุณตำรวจเชิญเลยครับ
ใครเป็นเจ้าของเงินนี้ครับ พอดีเมื่อกี้ผมเห็นมันตกลงมาจากรถเมล์คันนี้อะ เฮ้ย นี่มันเงินอะไรอ่ะ
ตามดู
ของผมครับ
เงินคุณเหรอ
ใช่ครับ ของผมเอง คนพวกนี้เลยสิครับ ขโมยเงินผมแล้วก็โยนลงไปข้างล่าง
แล้วคุณทำงานอะไรครับ ทำไมคุณมีเงินเยอะขนาดนี้
คือคุณตำรวจครับ คือว่าแม่ผมป่วยนะครับ ผมก็เลยต้องขายบ้านแล้วเอาเงินไปรักษาแม่ คุณตำรวจคืนเงินให้ผมเถอะนะครับ แม่ผมจะผ่าตัดวันนี้ผมต้องรีบใช้เงินจริงๆ ขอบคุณครับ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยผมต้องขออนุญาตตรวจสอบนะครับ ขอให้ทุกท่านให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ไปหมู่
คุณตำรวจครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
พี่คะ พี่เขาทำเงินตกค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ผมว่า ผมให้รถตำรวจไปส่งคุณดีกว่านะครับ เร็วกว่าด้วย
ไม่ดีกว่าครับคุณตำรวจพอดีว่าผมเกรงใจนะครับ ผมไปเองก็ได้
ไม่ดีกว่ามั้ง นี่ขนาดคุณนั่งรถเมล์คุณยังเจอขโมยเลย แล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าคุณไปนั่งรถคันอื่นอ่ะคุณจะไม่เจอขโมยอีก ผมไปส่งคุณดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยครับ มู เชิญครับ
คือคุณตำรวจครับ อันที่จริง ผมไปเองก็ได้นะครับคุณตำรวจไม่จำเป็นต้องไปส่งหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ การดูแลประชาชนเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แต่ผมว่า ผมไปเองดีกว่าครับ
คุณรีบขึ้นรถเถอะครับอย่าให้เสียเวลาเลย
คุณตำรวจทำอะไรครับเนี่ย
คุณถูกจับแล้วจนกว่าคุณจะบอกว่าคุณเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาจากไหน
ผมก็บอกไปแล้วนี่ครับว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยมันเป็นของผมจริงๆ
คุณตำรวจคะ เงินนี้เป็นของแม่หนูเองค่ะ เขาขโมยค่ะ หนูมีหลักฐานค่ะ
กระเป๋า ปารีส หนูวิ่งตามโจรจนแม่ตามไม่ทันแล้วนะลูก แม่ใจไม่ดีนะรู้ไหม
แม่คะ เขาเป็นคนที่ขโมยเงินเราเองค่ะ
นี่กระเป๋าคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋าของฉัน แต่ว่า ใบนี้ไม่ใช่ค่ะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเงินนี้เป็นเงินของคุณจริงอ่ะ
คุณตำรวจลองค้นได้เลยนะคะ ในนี้มีบัตรประชาชนฉันอยู่
งั้นก็ถือว่าโชคดีนะครับที่คุณยังได้เงินคืนมาเนี่ย ที่หลังคุณก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับเข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนายเนี่ย ไปคุยกันที่โรงพัก มูเอาขึ้นรถ
โถ่เว้ย